สิบ่มีเห็ดปวกออก หายากๆ โอ้โห เห็ดอ่อน ตะไคร้ เห็ดไข่ โอ้โห ห้าลำ 10 บาทก็มีคนซื้อจ้ะ พอตำป่นแล้วบัดนี้ สวัสดียามเย็นนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาเดินป่า เผื่อแบบว่าเห็ดปวกจิกเอียงมันลักออกไม่เลยนะ ไม่มี ก็เลยคิดว่าจะมาเก็บดอกนะคะ เก็บอีลายไหม อันนี้เป็นเห็ดบด อันนี้อีลาย ตอนนี้อายก็ออกมาจากป่าตรงเมื่อกี้แล้วเนาะ อายก็มาบริเวณที่นาของคุณแม่นะคะ อันนี้เป็นมันที่มาปลูกวันนั้นเนาะ เดินเข้ามาข้างในเพื่อที่จะไปดูว่าเห็ดขอนขาวตรงนั้นออกไหม เพราะว่ามันเคยออกนะคะ แล้วก็อายก็จะไปหาอีลายอยู่โคกตรงนั้นเนาะ วันนี้ไม่ได้เอาอุปกรณ์ที่คิดว่าจะหาเห็ดมาเลยนะคะ หมายความว่าตะกร้านะ เพราะเขาบอกว่าถ้าไม่เอาตะกร้ามาจะหมาน มันจะจริงไหม อันนี้ก็จะเป็นเตาถ่านของพี่เขยนะคะ อันนี้ก็เป็นนาหลุมของคุณแม่นะ ช่วงนี้ปลาก็ยังไม่ได้เยอะเนาะ บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ย่างส่ำนี้ก็เมื่อยแล้ว อ้วนหลาย 63 64 กิโล มาดูว่าจะมีเห็ดขอนขาวให้เก็บไหม หรือว่าเขาจะไถแล้วก็บ่รู้จ้ะ อันนี้เป็นมะม่วงโบราณ มะม่วงอกร่อง เขาเอาขอนใหม่ออกแล้วพี่น้องเอ้ย อีลายนะคะ วันนี้ไม่เอาใบกลับ วันนั้นคุณแม่บ่น เอาไปแต่ลำ อย่างนี้ ไปต่อ อ่อนๆ เลยนะคะ มีคนถามว่าจับอย่างนี้คันไหม เวลาเราแกะเนี่ยก็คันนะคะ คนแพ้ก็จะคันมาก แต่ถ้าคนไม่แพ้ก็คันแค่นิดเดียว ก็จะเหมือนกับผักไชยา ผักชูรสนะคะ คนแพ้เพิ่นก็แพ้เนาะ อันนี้เป็นกระบุกแบ กระแบ บ้านไอบ่กิน ไปเนาะ อันนี้อ่อนๆ แล้วเราก็ฟันเอาอันนี้ออกเลย เพราะเราไม่กินใบ สิบ่มีเห็ดปวกออกเลยบ่ วันนี้อายไม่ได้เอาเสียมมาขุด เอาอันนี้มาขายให้เพื่อนนะคะ อันนี้เริ่มแก่ อีลายเยอะ เกือบจะทุกที่ค่ะ ทุกป่าเลย แต่ถามว่าคนบ้านอายอ่ะ เขานิยมกินไหม ก็กินนะคะ แต่ก็ไม่ได้เยอะ ไปขายในตลาดนี่ก็ขายไม่ได้แบบได้ตังค์เยอะอะค่ะ ลำละบาทก็ยังบ่ค่อยมีคนซื้อ แต่อีลอกจะขายดีกว่าเยอะ อีลอกอะ ลำละ 5 ลำละ 10 บาทก็มีคนซื้อจ้ะ อันนี้เริ่มจะแก่อยู่นะ โอ๊ย ไม่ได้อะ ไอ้ปีแล้วเราได้หมด ดูสิ อันนี้สามต้นเลย แป๊บเดียวเอง สาเหตุที่อายไม่ขายเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันถูกนะคะทุกคน มันจะมีเพจอยู่เพจหนึ่ง มันเฮ็ดขายอยู่ 3 โล 100 หนึ่ง เข้าไปหาได้เลยนะคะ ไหวไหม ไม่มี มีนะคะ เทวดา มีเยอะมาก ซึ่งแตกต่างกับพวกเห็ดที่หายากๆ โอ้ย นี่อ่อน ไปต่อ อันนี้ก็ใช่นะ มันเล็กเราก็ไม่เอา อันนี้ก็ไม่เอา ว่าง่ายๆ คือมันเลือกได้ อีลายอ่ะ มันเยอะ เยอะไม่รู้จะเยอะยังไง มันเยอะแบบเยอะจริงๆ อ่ะทุกคน หันไปทางไหนก็คือเจอนะคะ หันไปทางไหนก็คือเจอนะ ก็ใช่ ถ้าไหนเอายากเราก็ไม่เอา ไป ให้ทุกคนชมป่าเลยนะคะ ป่านี้ชื่อว่าป่าอาจารย์โกยนะคะ อันนี้เป็นต้นกระบุกขาว นี่ต้นกระแบขาว กระปุกกระเปิกอะไร อันนี้เป็นกระปุกม่วง กระปุกแร่ พวกนี้นะ ตอนที่ พี่น้องเคยเห็นดอกแล้วบ่ ดอกของเราน่ะ ตอนที่อายไปเอาแมงกุดจี่น่ะ คือดอกของเราเนี่ยแหละ ดอกของกระแบเนี่ยแหละ พอมันโตมาก็เป็นต้นอย่างนั้น บางคนก็กินนะคะ บ้านอายไม่ค่อยจะกินนะคะ บางจังหวัดกินฮอดหัวมันพุ้น แน่ บัดนี้เลือกหลาย ลาวหายโตเลยพี่น้อง ลาวบ่ออกมาให้อายหาเลย เอาไม้มาเนี่ยอยากเขี่ยเห็ดนะจ๊ะ แต่ว่าทำคลิปอันนี้ก่อน ค่อยเขี่ยเห็ด อันนี้เห็นไหม มันจะเป็นรากของเพิ่น เข้ามาแบบไม่ต้องกลัวหลง มาคนเดียวก็ไม่น่ากลัว เพราะว่าป่าเล็กนะคะ เดินไปเดินมา ฟุกในแม่เนาะ เห็ดระโงกว่าซั่น เมื่อก่อนอายก็เห็นนะเห็ดระโงกอะ ก็เห็นแค่ดอกเดียว เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาไปทำอะไรกิน อันนี้ผู้ใดลกแล้วถิ่มนะ เห็ด โอ้ย เจอ เจอ ว้าว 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 โอ้ ได้จริงๆ ด้วย ดอกเบ้อเริ่มเลยทุกคน เดี๋ยวเขี่ยก่อนนะ ดอกใหญ่มาก โอ้โห ล่อสายตาหลายๆ คน เพราะว่าเคยหลบอยู่นี่ ดอกบักใหญ่เลยทุกคนเอ้ย ดอกเดียวด้วยนะ เดี๋ยวให้ดู เขี่ยก่อน ว้าว บ้านอายแต่ก่อนเอิ้นเห็ดชนิดนี้ว่าเห็ดโคนนะคะ นี่ดูสิ ดูเกือบเข้า โอ้โห ตะไคร้ เห็ดไข่ โอ้โห อื้อหือ เกือบแก ดอกเดียวพอดี ตำแจ่ว ขออีกดอกนะ เดี๋ยวเราไปหาแนวใส่ จะได้จะโมเละ พ่อให้แม่ตำแจ่ว พาพ่อกิน นี่นะ เดี๋ยวเอาใส่อันนี้ก่อนนะ ดอกใหญ่ๆ เลย เพิ่งเละนะ โอ้ย ตายตาย จบ มานี่ เพื่อหวังที่จะอยากเจอเห็ด นะคะ ก็ได้เห็ดอันอื่นเสริม เอาอีกสี่ห้าเส้นก็จะพอแล้วนะคะ นี่หาเห็ดระวังหน่อยนะคะทุกคน เห็ดถ่านจะเป็นเห็ดตายเบื่อน่ะ คนกินตาย จังหวัดไหนเนี่ย เห็ดอะไรเนี่ย โอ้ เน่าแล้ว เห็ดข้าวแป้ง เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดข่าเหลือง เมื่อหนึ่ง อ้าว ลืมถุงเห็ดเจ้าของ ไปซื่อๆ พี่น้องเอ้ย อายก็ได้ เพื่อสิหาได้ดอกนี้ แต่ว่ามาซ่อมเบิ่งตลอดนะ มาเบิ่งโพนนี่ โพนตรงนี้ก็เคยออกนะ เผื่อเพิ่นสนใจอายด้วยซะ มาสิว่า อ้าว จะอาย มาเจาะเบิ่งคู่มือหลายแล้ว เจ้าที่เจ้าทางให้อีกดอกหนึ่งเด้อ อ้อมโพนนี่ก่อนเด้อ ย่าม ย่างซื่อๆ พี่น้อง ได้ย่ามเนาะ เราเขี่ยเจอเห็ด เห็ดข่าอีกแล้ว เห็ดข่าเหลือง มาเดินออกกำลังกายได้อาหารด้วย เห็ดตีนต่ำ เห็ดชนิดนี้อร่อยนะคะทุกคน ถ้าเขี่ยก็พอเห็นนะ ทุกคน พี่น้องเห็นขาวๆ ไหม อายไม่รู้ว่าเป็นเห็ดตะไคร้ เห็ดข่า หรือเห็ดปวก ถ้าเป็นเห็ดตะไคร้เนี่ย อายจะขอบคุณมากๆ เลยนะคะ เพราะว่าอายบอกกับพี่น้องว่าขออีกหนึ่งดอก พอได้ค่ะ ป่น ในที่สุดก็ได้ดั่งใจ ในที่สุดก็เป็นอย่างที่ขอ เห็ดตะไคนะคะ เห็ดโพนจ้ะ เดี๋ยวพอตำป่นแล้วบัดนี้ ไม่กล้าจกเลยนะคะทุกคน เราไม่รู้ข้างล่างมันมีอะไร ย่านจ้ะ ย่านแมงงอด ย่านนั่น ย่านนี่ ว้าว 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 โอ้ยเนาะ ก็ได้อยู่ ดอกที่สอง นี่อีกหนึ่งดอก เห็ดตะไค ได้ทั้งอีหลอก ได้ทั้งเห็ดพี่น้อง ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ